ได้บรรยายว่า จิตก็เหมือนเป็นแก้วใบหนึ่งแล้วโชคดีว่าแก้วนี้ใบนี้มันเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆการมุม
ใช่ไม่ได้มีใบเดียว
นะ
งั้นถ้าเราไปคร่ำครวญถึงอดีตได้เห็นไหมคร่ำครวญถึงอดีต มันจะพลาดทันทีเลย วิธีละกรรมเก่าไม่พูดถึง ไม่คิดถึงไม่คร่ำครวญถึง ไม่ใช่เจอเพื่อนก็เอาเรื่องเก่าๆมาเล่านะเมื่อก่อนนะยังคนนั้นมันด่าฉันนะเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงบ้างโอ้เดี๋ยวนี้มันรวยมากเลยเหรอฉันนึกว่ามันน่าจะพังพินาศไปสิ เคยด่าฉันฉันเป็นคนดีอย่างนี้มันน่าจะได้รับผลกรรมตามสนองมั้งนะ
อืม
แล้วมันยังรวยอยู่ ยิ่งโกรธเก่าใช่ไหมแต่ถ้าฝากโอ้ตอนนี้นะมันพิการแล้วโอ้ฉันนึกแล้วมาเก่งในคนดีอย่างฉันมันต้องได้รับกรรมแน่นอน
อืม
แล้วได้เลยขึ้นมา
อืม
เขาแย่ลงก็ไม่ทำให้เราดีขึ้นเขาดีขึ้นก็ไม่ทำให้เราแย่ลง
อืม อืม
เนี่ยหาเรื่องเจ็บตัวอย่างนี้ แต่วิธีละกรรมเก่าไม่พูดถึง
อืม
ถ้าพูดถึงนะตอนนั้นนะมันด่าฉันนะมันด่าฉันว่ายายหมูอ้วนนึกแล้วก็เจ็บใจไม่หายนึกอีกทีก็โกรธอยู่ดีใช่ไหมแต่ถ้าไม่พูดถึงมันจะเจ็บได้ไหมนึกออกไหม
อืม อืมอืมอืม
ถึงพ่อต้องมองว่านอกหน้าต่าง
ยัง
นึกออกไหมแต่คนเราชอบไปเล่าเรื่องแบบนี้นะเห็นไหมแล้วก็เล่าแล้วคนแก่ถึงเป็นโรคหลงไง
ค่ะ
อืม
ชอบเล่าเรื่องอดีตแล้วก็เศร้าสร้อยนะเวลาเล่านะ เล่าเรื่องเก่าๆที่มันพัดพรากที่มันสูญเสียไปไหม เนี่ยโศกะปริเทวะแห้งใจลำพึงลำพันอย่างเงี้ยเป็นสายชนวนหล่อเลี้ยงอาสวะเหมือนกันอย่างนี้ วิธีไม่พูดถึง ไม่ถามถึงไม่คิดถึง หรือว่าปิดกั้นอกุศลเก่าใช่ไหมทำลายอกุศลเก่าการที่มีสติเนี่ยในความเพียรชอบเนี่ยอาตาปีสัมปชาโนสติมามีความเพียรชอบมีความเพียรอันที่หนึ่งใช่ไหมปิดกั้นอกุศลใหม่ไม่ให้เข้ามาถ้าเรารู้สึกอยู่ที่นี่นะมืออยู่นี่รู้สึกเท้าอยู่นี่รู้สึกพยักหน้ารู้สึกอย่างนี้เห็นไหมมีไหมอกุศลเก่าจะเข้ามาคิดไหมคิดจะด่าหลวงพ่อไหมก็ไม่คิดใช่ไหม ไม่คิดจะแก้แค้นใช่ไหมเห็นไหมอกุศลทำงานไม่ได้นะเห็นเลย อกุศลใหม่ทำงานไม่ได้อย่างนี้เห็นไหมอันที่สองเห็นไหม อกุศลเก่าถูกทำลายอย่างนี้จริงหรือเปล่าไม่เวลาไปคิดถึงนะอดีตใครเคยว่าเรานี่ก็ไม่มีเวลาไปนึกถึงใช่ไหมก็มาอยู่กับปัจจุบันไงเห็นไหมนี่ความเพียรไม่ได้ว่าความเพียรไปเดินข้ามเขาไปประเทศลาวนะ
อืม
ไม่ใช่อย่างนั้นความเพียรเรามีสติก็มีความเพียร ความเพียร ปิดกั้นอกุศลใหม่ไม่เข้ามาเพราะเราอยู่กับปัจจุบันไม่เวลาไปคิดถึงไม่เวลาไปคิดถึงเรื่องชั่วๆอย่างนี้ อกุศลเก่าไม่ให้อาหารมันเหมือนถูกทำลายไปไงแต่ถ้าไปพูดถึงใช่ไหมเมื่อ5 ปีนั้นเขาก็ว่าเราเมื่อ5 ปีเราก็เคยทำไม่ดีให้มันแก้วเก่าแตกไปแล้วยุ่งกับมันทำอะไรมันของเกิดดับไปแล้วอย่างนี้แต่เราไม่รู้เราก็จะไปคร่ำครวญคิดถึงอดีตอย่างนี้อกุศลเก่ามันก็ได้อาหารสิแต่ถ้าไม่พูดถึงลืมไม่เคยพูดถึงบ่อยๆมันค่อยๆหายไปค่อยๆเลือนไปเพราะมันไม่ได้อาหารไงหรือว่าทำลายอกุศลเก่าช่วงที่มีสติอย่างนี้กุศลก็งอกงามขึ้นตอนที่อยู่กับปัจจุบันอย่างนี้ใช่ไหมพยักหน้ารู้สึกยิ้มรู้สึกอย่างนี้ พนมมือไหว้รู้สึกอย่างนี้ รู้สึกรอดพ้นปลอดภัยหลวงพ่อไม่เสีย ใช้คาถาป้องกันนะเห็นไหมกุศลก็ถูก